พื่อน-เดนิส บุกตลาดกกท.เช็คเรตติ้งแฟนละครแห่ต้อนรับอบอุ่น เป็นละครค่ำที่มาแรงที่สุดตอนนี้ ทั้งกระแสและเรตติ้งพุ่งทะยานแบบฉุดไม่อยู่แล้วสำหรับละครฟีลกู๊ดบ้านทุ่ง อีบัวกับไอ้ขวัญ เรื่องราวความรักวุ่นวุ่นของวัยรุ่นบ้านดงขาม กว่าจะรักกันก็ทำเอาปั่นป่วนสุดๆ แฟนละครลุ้นจนตัวโก่งจะได้ฟินจิกหมอนกันตอนไหนล่าสุดทัพนักแสดง อีบัวกับไอ้ขวัญ นำโดยไอ้ขวัญ เพื่อนคณิน ควงคู่นางบัวอย่าง เดนิสเจลิวชา พร้อมด้วยพี่เทพ ยูโดทันทัศน์ และน้องแก้ว พริกขิงสุริยเรศ บุกไปถึงตลาดกกท.การกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นตลาดที่คนเดินเยอะที่สุดย่านรามคำแหง เพื่อพบปะแฟนละครงานนี้เหล่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดกกท.ต้อนรับอย่างอบอุ่นเรียกชื่อนักแสดงตามตัวละครกันทั่วตลาด พร้อมบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าละครสนุกมาก อยากให้บัวรู้ใจตัวเองสักที นอกจากนี้ทีมนักแสดงก็ได้ชวนแฟนๆมาร่วมเล่นเกมสุดฮากับการค้นหาเบาะแส ตามหาคนชื่อขวัญบัวใครค้นเจอก่อนก็ได้รับเสื้อที่ระลึกของละครไปใส่สวยๆกันเลย อีบัวกับไอ้ขวัญ เรื่องราวของบัวสาวสวยลูกเศรษฐีแห่งหมู่บ้านดงขาม เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆที่พบเจอจับพลัดจับผลูต้องแต่งงานกับขวัญผู้ชายที่เธอเกลียดที่สุดในชีวิต ความเกลียดที่ส่งต่อจากความขัดแย้งของรุ่นพ่อมาสู่ รุ่นลูกจนยากที่จะญาติดีกันได้ โดยเฉพาะวีรกรรมฝังใจในวัยเด็กที่ขวัญสร้างบาดแผลไว้ให้กับบัว เพราะขวัญเป็นผู้ชายคนเดียวที่บอกว่าเธอไม่สวย ขี้เหร่แถมขวัญยังทำตัวที่เกเรไม่ได้เรื่องได้ราว แต่ใครจะรู้ว่าแท้จริงแล้วขวัญหลงรักบัวมานาน แม้ปากจะบอกว่าเกลียดแต่การกระทำช่างตรงข้ามขวัญรักบัวสุดหัวใจเป็นความรักที่มีมากกว่าความเกลียด แต่ใครเลยจะรู้ใจคนปากแข็งอย่างขวัญได้ดีเท่าเพื่อนรักอย่าง เรื่องที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เพื่อนได้อยู่กับคนที่รักแม้แต่การล้มการสู่ขอของชายอื่น แล้วยื่นโอกาสที่จะได้ แต่งงานกับบัวให้เป็นของไอ้ขวัญเพื่อนรักแทน แต่การแต่งงานกลับไม่ใช่บทสรุปของคนที่เกลียดขี้หน้ากันมานานอย่างขวัญและบัวมันคือจุดเริ่มต้นที่บัวต้องยืนหยัดเพื่อตัวเอง เพราะไม่รู้ว่าจะฝากอนาคตของตัวเองไว้ในมือขวัญได้แค่ไหน จึงตั้งใจว่าจะรักษาระยะห่างจากขวัญให้มากที่สุด ที่สำคัญเธอจะไม่มีวันรักไอ้ขวัญแน่นอน แต่ขวัญกลับคิดจะใช้โอกาสที่ได้แต่งงานเป็นผัวเมียกับบัวในครั้งนี้ ทำให้บัวรักเขาให้ได้ขวัญตั้งใจจะเปลี่ยนความเกลียดชังที่มีมาตั้งแต่รุ่นพ่อพิสูจน์ตัวเอง และความรู้สึกแท้จริงที่มีต่อบัวทำให้บัวรักเขาให้ได้ แม้ว่าจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายทั้งศัตรูหัวใจอย่าง เทพผู้ชายที่เคยเป็นคู่หมายแถมยังตามมาวุ่นวายกับบัวไม่เลิก หรือแม้แต่ด่านของพ่อตาตัวแสบคนอย่างไอ้ขวัญก็ไม่กลัว เพราะขวัญจะทำให้บัวรักขวัญให้ได้ สนุกกับกิจกรรมที่เหล่านักแสดงไปเสิร์ฟให้ถึงที่แล้วอย่าลืมรับชมละคร อีบัวกับไอ้ขวัญ การต่อมาทำให้เรตติ้ง new high ขึ้นไปอีกพร้อมลุ้นบทสรุปความรักของพวกเขาได้ ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 19 นาฬิกาห้ามพลาด ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus